และที่สำคัญรถคันนี้เนี่ยผมบอกเลยใครได้ไปนะมันหล่อโคตรๆมุมานะตั้งใจทำเต็มที่ให้ดีที่สุดทรงรถเนี่ยต้องบอกว่าทำมันหล่อมากเอาจริงท่อเธอด้วยผมบอกรถมีเสน่ห์มากเลยเอาตรงเลยแม่งคือดีเลยอ่ะผมบอกเลยคือโคตรหล่อเลยรถเนี่ยผมบอกว่าแม่งหล่อใช้ได้เลยอ่ะสวยมีเสน่ห์มากเลยพอผมเห็นน้องนั่งทำมาต้องบอกว่าสองวันแล้วคันนี้สองวันแล้วคือปัญหาปัญหานะพี่ปัญหาใหญ่ๆปัญหาเดียวทำง่ายกว่าปัญหาเล็กๆแล้วข้างหน้าเนี่ยก็โคตรหล่อเลยคือสีหล่อเหลือเก็บรายละเอียดตามสไตล์เราคือเราต้องเป๊ะสวยเป๊ะนะครับแล้วถึงจะส่งให้เนี่ยต้องแย้มแง้งดูเงี้ยถึงเห็นเนี่ยฮะมองงี้แทบไม่รู้เลยเนี่ยคือมองเมื่อกี้ผมบอกแล้วนะสวยโคตรๆเลยแต่ดูใบปัญหาแต่ปัญหาค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดเยอะพอสมควรแต่ไม่ใช่ปัญหาที่เกี่ยวกับรถชนมาด้วยมาหล่อมากเลยอะล้อขาวสีเขียวคือหล่อค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียดเยอะไหมจริงๆแล้วมองผิวๆแบบนี้ผมต้องบอกเลยนะมองทั้งคันหล่อมากนะเนี่ยแหละครับกว่าจะขายกว่าจะได้ออกไปถึงมือลูกค้าเรามุมานะตั้งใจทำเต็มที่ให้ดีที่สุดบางอย่างไม่ได้ครอบครองแต่แค่ได้มองก็มีความสุขแล้วนะนี่นี่นี่ สวัสดีครับผู้ชมครับวันนี้อยู่กับตี๋ร้อยเดียวและวันนี้เราอยู่กับเจ้า GK รถสีสันสวยนะครับและต้องบอกว่าเป็นรถที่ทำสีมาใหม่ทั้งคัน ที่สำคัญรายละเอียดในการเก็บโคตรเยอะเลยโคตรเยอะเลยนี่คิวเช็คมา หรือเนี่ยฮะ เนี่ยฮะที่เขาเช็คมาพวกนี้ครับ ตีนขอบประตูเนี่ยเลอะ นะครับเลอะสีขาวก็คือเวลาตอนที่ทำสีรถมาเนี่ยนะครับมันเลอะมาเนี่ย นะครับมีเช็คปัญหานะครับ เรื่องของแกบ นะครับก็ไล่มานะครับยาง เนี่ยฮะยางโมนอันนี้คือโมนกระจกหลังเนี่ยยางมันขาดเดี๋ยวให้น้องเข้ามาดูใกล้ๆเข้ามาดูให้เห็นปัญหาหน่อยยางมันขาดเนี่ยนะครับแล้วก็เนี่ยฮะสีกระเทาะ เห็นไหมสีกระเทาะนี่กระเทาะ น็อตนะครับเนี่ยสีประตูเนี่ยฮะประตูเนี่ยขอบขาวเนี่ยกระเทาะ คือรถที่ทำสีมาเนี่ยรายละเอียดเวลาเรามาทำจะเยอะน็อตนี่น็อตไม่มีนะครับแต่ยึดแล้วน็อตน็อตกันชนหลังไม่มีนะครับเขาลงปัญหาไว้ นะนี่กระเทาะเห็นชัดเลยนะนี่เป็นรอยเลย เอส ซี Scratch นะครับเข้าเนื้อสีแล้วก็ซุ้มบังโคลนหน้าไม่มี นี่ฮะ คิวเช็คนะครับจริงๆถ้าเราดูด้วยตาเปล่าไม่รู้นะว่าไม่มีซุ้มถ้าไม่ไม่ไม่มองมามือล้วงเนี่ยซุ้มบังโคลนไม่มีเพราะรถมันโหลดมาแต่ถามว่าของเนี่ยเราสั่งมาแล้วนะครับสั่งมาแล้วอะไรอยู่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นกาวท็อปนะครับแล้วก็ซุ้มบังโคลนนี่คือชุดของเขา นะครับซุ้มบังโคลนหน้า Honda เบิกมาให้แล้ว Fender เอส ซี อาร์ เอฟ อาร์ นะครับแล้วก็ตัวกาวท็อปบนนะครับนี่แผงกาวท็อปบนเบิกมาให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ก็แผงกาวท็อปตอนแรกมันเลอะสีเยอะนะครับเวลาพ่นมาแล้วเหมือนเขาเวลาช่วงพ่นแล้วติดนะครับหรือไม่ได้แกะออกอ่ะทำให้มันเลอะพอมันเลอะเสร็จเนี่ยด้วยความเป็นสีดำอ่ะถ้าเราทินเนอร์เช็ดมันก็จะด่างก็ต้องแกะออก นะครับก็ก็แกะทิ้งเลยอ่ะเปลี่ยนใหม่เลยนะครับเดี๋ยวก็มาประกอบชุดนี้ก็ประกอบก็น่าจะจบแล้วก็ภายในห้องเครื่องเก็บรายละเอียดเรื่องกิฟเรื่องอะไรเนี่ยเก็บครบแล้วจะเหลือนี่นะฮะสติ๊กเกอร์เพราะตอนทำสีเนี่ยเขาแกะออกแล้วติดใหม่เป็นสติ๊กเกอร์ต้องบอกว่าเป็นสติ๊กเกอร์ information นะครับของ Honda เนี่ยเขาจะมีสติ๊กเกอร์ information ซึ่งตัวเนี้ยพอแกะออกไปแล้วเนี่ยเนี่ยฮะมันจะเป็นอย่างเงี้ยเลยเห็นเลยอันเนี้ยผมก็บอกเลยคือรถเนี่ยยังไงทุกท่านดูก็รู้ว่ารถมันคือทำสีมาทำสีมาเพราะสีแจ๊สไม่มีสีนี้พอทำสีมาเนี่ยฝากระโปรงเนี่ยมันจะต้องแกะสติกเกอร์ออกหมดเลยรถทุกชนิดนะครับถ้าทำสีเป็นสีรถซิ่งหรือทำแตกต่างออกมาเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าเนี่ยมันจะต้องถูกแกะออกอย่างเงี้ยจะเห็นรอยเหมือนรอยจิกที่เพื่อดึงสติกเกอร์ออกแล้วเอามาแปะใหม่พอมาแปะใหม่เนี่ยกาวมันไม่ค่อยอยู่แล้วกาวมันไม่ค่อยอยู่แล้วทีนี้ของเราเนี่ยนะครับในส่วนเนี้ยเราก็จะสั่งจริงๆมันมีขายนะครับอันนี้สติ๊กเกอร์แอร์ เอ็น เอฟ ซี หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เอ แล้วก็มอกร Formation ตัวเนี้ยก็สามารถสั่งได้เพราะว่าอย่างเงี้ยมันติดแล้วมันไม่อยู่มันก็จะดูไม่สวยค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียดเยอะไหมจริงๆแล้วมองผิวๆแบบนี้ผมต้องบอกเลยนะมองทั้งคันหล่อมากนะ หล่อมากเลยอะล้อขาวสีเขียวคือหล่อทรงรถเนี่ยต้องบอกว่าทำมาหล่อมากเอาจริงท่อเธอด้วยนะครับแล้วก็ชุดกันชนหลังเนี่ยมองจากข้างหลังไปด้วยสีเนี่ยผมบอกรถมีเสน่ห์มากเลยเอาตรงเลยสวยมีเสน่ห์มากเลย คือโคตรหล่อเลยรถเนี่ยผมบอกว่าแม่งหล่อใช้ได้เลยอ่ะ คือเฟี้ยวจัดอ่ะนะครับแม่งคือดีเลยอ่ะผมบอกเลยแล้วก็ที่สำคัญเป็น V Plus ด้วยนะครับเป็นปุ่มสตาร์ทแอร์ดิจิตอลปุ่มสตาร์ทแอร์ดิจิตอลนะครับมีจอทุกอย่างฟังก์ชันพวงมาลัยครบโคตรเท่อ๋อไม่ใช่ฮะไม่ใช่ V Plus เอส บี โทษทีมี paddle shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนี่ไงเราเกียร์แค่ S นะครับถ้ามี D แล้ว S เลยแล้วมี paddle shift นี่คือ เอส บี เลยโอ้หล่อมากนะครับแต่ปัญหาค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดเยอะพอสมควรแต่ไม่ใช่ปัญหาที่เกี่ยวกับรถชนมาด้วยมาเป็นเรื่องของ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ก็คือประกอบมาไม่ดีแล้วก็ บี ที ก็คือแบบอ้าอะไรพวกเนี้ย นะครับก็เรื่องของ เอ็ม เอ เรื่องของอะไรค่อนข้างเยอะนี่ฮะคือมองเมื่อกี้ผมบอกแล้วนะสวยโคตรๆเลยแต่ดูใบปัญหาข้อปัดน้ำฝนไม่มีไม่มีซุ้มล้อ เอส ซี เอส เอ ขอบประตู เอส ซี ซุ้มล้อ not F นะครับไม่แน่นฝาท้ายแกบยางขอบกระจกหลังขาดซุ้มอ้ายางขอบประตู เอส ซี ภายใน เอส ซี นะครับ เอ็ม เอ ส่วนใหญ่เป็น เอ็ม เอ เกี่ยวกับการประกอบนะครับเกี่ยวกับการประกอบที่ไม่ดีเนี่ยเนี่ยยางขาด อันนี้กระจกหูช้าง โอ้คิวผมเคี่ยวมากเลยยางขาดเนี่ยต้องแย้มแง้งดูเงี้ยถึงเห็นเนี่ยฮะขาดมองงี้แทบไม่รู้เลยเนี่ยอ๋อมันต้องยกขึ้นถึงจะเห็นว่าขาด ก็เดี๋ยวน้องนั่งนั่งนั่งทำเพราะผมเห็นน้องนั่งทำมาต้องบอกว่าสองวันแล้วคันนี้สองวันแล้วคือปัญหา ปัญหานะพี่ปัญหาใหญ่ๆปัญหาเดียวทำง่ายกว่าปัญหาเล็กๆไอ้อย่างเงี้ย ฟังแล้วเอ้ยตี เอ็ม เอ อะไรประกอบไม่ดีมันใช้เวลาพี่ไอเนี่ยแหละไอตัวปัญหาเลยไอเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันใช้เวลาโคตรนานเลยเนี่ยอย่างเงี้ยพี่มานั่งไล่ติดแล้วเงี้ยผมบอกสั่งใหม่เถอะนะครับเนี่ยเมื่อกี้ไล่กิฟไล่ติดนะฮะมันก็ต้องตรงจุดมันนะฮะแต่เนี่ยเขาทำมาทั้งคันนะฮะห้องคงห้องเครื่องเลยสวยนะไม่มีไม่ใช่ทำแล้วมีรอยแกะอีกนะไม่มีแกะเลยนะผมซื้อเข้ามาเนี่ยน็อตฝาโปรงน็อตแก้มน็อตอะไรเนี่ยเนี่ยเขาพ่นหมดเลยห้องคงห้องเครื่องพ่นเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับก็ต้องบอกว่าทำมาสวยแล้วข้างหน้าเนี่ยก็โคตรหล่อเลยคือสีหล่อหล่อมากต้องบอกว่ารถหล่อเหลือเก็บรายละเอียดตามสไตล์เราคือเราต้องเป๊ะสวยเป๊ะนะครับแล้วถึงจะส่งให้นี่คือเจ้าแจ๊ส GK นะครับขวัญใจของหลายๆคนและที่สำคัญรถคันนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับใครได้ไปนะมันหล่อโคตรๆเดี๋ยวผมเอาเอาตัวอะไหล่มาวางให้ดูว่ามันใส่เต็มของมันเดี๋ยววางไว้ฮะแล้วเดี๋ยวน้องจะเข้าไปทำแล้ว ตัวนี้ที่เขายังไม่ใส่นะครับเขารอ nozzle อยู่นะครับ nozzle ก็คือหัวฉีดน้ำฝนนะครับ nozzle นะครับซึ่งเขาแกะจากอันเก่าอันเก่าอยู่ข้างหลังครับไปโยนทิ้งไว้ เวลาใส่ก็จะเข้ารูปมันแค่นี้ครับแล้วไอ้หัวฉีดน้ำฝนมันจะซ่อนอยู่นี่ฮะ ก็ถ้าถ้าภาษาพันเรียก nozzle นะครับ ส่วนในนี้ก็เรียกหัวฉีดน้ำฝนก็ได้ครับเข้าใจตรงกันเนี่ยพอครบเซตมันก็จะสวยนะครับเดี๋ยวให้น้องทำต่อ แต่ผมมาทำให้ดูว่าผมมองแบบนี้ว่ามันสวยแบบนี้ จริงๆผมสั่งของไปแล้วพี่มันยังไม่มา ใจอ่ะจะใส่โลโก้เฮนมาร์กแดงไปเลยแล้วก็ข้างหลังด้วย ไปให้สุดเลย ไหนๆก็สวยขนาดนี้แล้ว เนี่ยแหละครับ ฝ่าจะขายฝ่าจะได้ออกไปถึงมือลูกค้า เรา มุมานะตั้งใจทำเต็มที่ให้ดีที่สุดนี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณต้องซื้อรถกับตี๋ร้อยเดียว และนี่คือ คำตอบ